ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ก็จากไป เป็นพวกไม่อยู่ในกฎเกณฑ์เหมือนชาวยุทธ ที่ถือกระบี่ออกไปท่องไปทั่วยุทธภพ เขาเป็นผู้ที่มากฝีมือทั้งบุญและก็บู
ซื่อจือมาจากสำนักของท่านแม่ทัพ เป็นลูกศิษย์ในสำนักของท่าน
เฮ้ย ตอนนั้นมีประกาศรับสมัครขุนนาง ข้าคิดจะเสนอเขาให้เข้ารับราชการ แต่เขารังเกียจว่าเป็นขุนนางไร้รสชาติ ก็เลยทิ้งตำรานี่แหละ ลูกผู้ชายทำอะไรชัดเจนแถมยังมีท่วงทีเหมือนคนโบราณอีกโอ้เก่งจริงๆคนนี้
แต่ไม่ว่ายังไง แม่ทัพใหญ่ก็มีบุญคุณกับซือจือเขาไม่ควรจะไปโดยไม่ลำลา
เรื่องนี้เจ้าไม่เข้าใจหรอก ซือจือกับข้า ไม่ใช่แค่อาจารย์กับลูกศิษย์ นึกไม่ถึงเลย ว่าเขาจะเข้าไปได้เส้นทางของหน่วยข่าวกรอง แฝงตัวไปอยู่เฉาเว่ย มิน่าล่ะ หลายปีวันนี้ถึงไม่มีข่าวคราวเลย
คิดดูแล้วก็ถูก ชีวิตของนกฮูกต้องเปลี่ยนแปลงตลอดตรงกับที่ซือจือชอบพอดี แต่ว่า ถ้าเขากลับมาอยู่ใต้บัญชาของแม่ทัพได้
ยังไรล่ะ
ฉะนั้นเราสองคน ก็คือแขนซ้ายขวาของท่านแล้ว
เออ
สู่ฮั่นเฉิงตู่ หวยกง
มหาเสนา ท่านมาแล้วเหรอ
มาดูว่า เจ้าอ่านตำราไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ ตำราเก่าชุนชิวเพียงทบทวนเท่านั้น
ใจไม่ได้อยู่กับตำราสินะ
มหาเสนา ท่านเข้าใจข้ามากที่สุดพอข้าน้อยว่างทีไรก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวไปหมด
เอาจริงสิ คดีจูหลงปิดได้แล้ว ไปตี้ ไม่ได้ทรยศ สินสีหัวหน้าสันติบาลร่วมมือกับไปตี้ประสานนอกในจับจูหลงได้ คือเกาถังปิงแห่งหน่วยข่าวกรองคนผู้นี้สับเปลี่ยนข่าวกรองเจียถิงที่ไปตี้ส่งมา หลักฐานแน่นหนา
มหาเสนา เบื้องหลังคดีนี้ ไม่ง่ายขนาดนั้นใช่หรือไม่
เจ้าคิดยังไง
จากการประมือกับหน่วยสืบข่าวมาหลายปีงานจารกรรมของเฉาเว่ยทุ่มเทลึกซึ้งมากเล่ห์มากกล เบื้องหลังคดีนี้จะต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ
มีหลักฐานหรือไม่
สัญชาตญาณ มหาเสนา มหาเสนา ให้ข้ากลับคืนตำแหน่งเถอะ หน่วยข่าวกรองถือเป็นน้ำพักน้ำแรงของข้า
ยังไม่ถึงเวลา ทบทวนตำราต่อไปเถอะ สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
หัวหน้าศิลป์ กินหน่อยเถอะ
ข้าไม่หิว
หัวหน้าศิลป์ คัมภีร์ไท่ผิงนี่ท่านอ่านจนหมดแล้ว ท่านหมอกำชับเอาไว้ ครั้งนี้ท่านต้องพักผ่อนให้มากๆ
จากข่าวกรองที่เย่เอ๋อส่งกลับมา ข้อความลับที่ลัทธิห้าเซียนใช้ติดต่อกับจูหลง ข้าถอดรหัสได้แล้ว
มีเนื้อหาอย่างไรเหรอ
ลำดับการเปลี่ยนแปลงรหัสลับเวรยามของกอง
ครั้งนี้เป็นเกาถังปิ่นแน่แล้ว ลำดับรหัสลับหัวหน้าเฝิงเป็นผู้กำหนด แล้วถ่ายทอดในกองวิเคราะห์ข่าวสาร
ข้าอยากไปเจอเกาถังปิงเสียจริง
หัวหน้าศิลป์ ท่านหมอกำชับไว้แล้วภายใน7 วันท่านห้ามลงจากเตียงเด็ดขาดเลย
ข้ารู้
ข้าน้อยคิดว่าจะเลียนแบบศึกที่ไกเซียของหันสิ้น ส่งเสียงบุรพาฝ่าตีประจิม และแบ่งทหารเป็นสองทาง ทางหนึ่ง ปลอมตัวเป็นท่านแม่ทัพบุกฝ่าประตูบุรพาสู้ตายกับศัตรู ท่านแม่ทัพ นำทัพเร็ว ล่อไปยังทางประตูเหนือขอความช่วยเหลือจากเฉิงตู ขอเพียงทัพเราส่งเสียงบุรพาฝ่าตีประจิมโอกาสชนะมีถึง7 ส่วน
ได้ ทำตามที่กัวซานพูดเถอะ
ข้าน้อยยินดีปลอมเป็นท่านแม่ทัพออกไปสู้กับทหารฝ่ายศัตรู
ไม่ได้ นายกองกวน ฝีมือเก่งกาจมากความกล้าหาญ ต้องคุ้มครองท่านแม่ทัพฝ่าวงล้อม ข้าน้อยยินดีตีฝ่าออกสู้กับศัตรู ขอแม่ทัพออกคำสั่ง
เฮ้ยกัวซานเจ้า
ท่านแม่ทัพโปรดวางใจ เมื่อข้าน้อยไล่ศัตรูไปได้แล้วจะต้องตามไปสมทบท่านอย่างแน่นอน
กัวซาน เราเจอกันที่เฉิงตู เจ้าจะต้องกลับมานะ เจอกันที่เฉิงตู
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 เจอกันที่เฉิงตู เราทหาร
บุกเลย
ฆ่ามัน ไป ฮั่น
รายงาน รายงาน ท่านแม่ทัพประตูเมืองแตกแล้วเฉินฝูตายแล้ว
รีบไปหาทหารมาช่วยไป ย่า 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 ซือจือ กลับมาแล้ว เขาจะต้อง เข้าหน่วยข่าวกรองแน่ ข้ากังวลว่า เขาจะถูกจูเกอร์ขงหมิงเอาตัวไป ข้าไม่อยากเป็น ศัตรูกับซือจือ
ท่านแม่ทัพ พรุ่งนี้ท่านแม่ทัพยังต้องไปเฉิงตู เหตุใดจะยังไม่พักผ่อนอีก
หน่วยข่าวกรอง เฉินกง
ฮะ ท่านแม่ทัพ
อ๋อ เจ้ารู้ไหม เฉินกงเนี่ย เป็นลูกชายคนเดียวของกัวซาน
เฉินฝูเหรอ เรื่องนี้ ไม่เคยได้ยินท่านเอ่ยมาก่อนเลย
กัวซานน่ะซื่อสัตย์ภักดีต่อข้า ปีนั้น เขาเอาตัวเข้าแลกจนตายแทนข้า10 กว่าปีมาแล้ว ข้าละอายใจ กับเรื่องนี้มาตลอด
แล้วซือจือรู้เรื่องนี้หรือไม่
เขารู้เพียงว่า บิดาเขาสละชีพเพื่อชาติ แต่ น่าจะไม่รู้รายละเอียด ตอนนั้นที่ตำบลจือจง ทหารที่ติดตามข้า ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว
ท่านแม่ทัพ ให้ข้าน้อยไปบอกกับซือจือหรือไม่
เอ้ยไม่ต้อง ถ้าหาก เขายังนึกถึงมิตรภาพเก่าอยู่เขาควรจะ มาหาข้าถึงที่เอง
เฟิงอิงผู้นี้ มีนิสัยเจ้าเล่ห์นัก ซือจือเป็นคนกันเอง
ก็ต้องดูว่าเขาเต็มใจหรือเปล่าหากเขาเต็มใจ แน่นอนว่าเป็นเรื่องดี แต่เรื่องนี้ จะกลับกันไม่ได้เข้าใจใช่ไหม
เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
เหตุใดต้องฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น
เพื่อที่จะได้ไม่มีสงครามอีกต่อไป
เพื่อที่คนอย่างเจ้าและข้า จะได้มีชีวิตที่มีความสุข
พูดได้ดี <laughs>
ป้ายหลุมศพเย่เอ๋อ
นางบอกว่า ไม่ได้ทำให้เจ้าอับอาย
ป้ายวิญญาณเย่เอ๋อ
ขอดูต่างหน้าที่นางทิ้งไว้ หวงอี้ จะต้องตายด้วยกระบี่เล่มนี้
ซื่อจือ
หัวหน้าเฉิน
เร็ว มือ
มา นิ้วมือนี้ จะฝังไปพร้อมกับเย่เอ๋อ ข้าจะไม่ทำให้ วิญญาณนางต้องผิดหวัง
เหตุใดเจ้าต้องทำเช่นนี้ด้วย
เย่เอ๋อติดตามข้า ไม่เคยมีชีวิตที่ดีเลย ข้าก็รู้ เส้นทางสายลับสืบข่าวกรองนี้ ไม่มีจุดจบที่ดีหรอก แต่ข้านึกไม่ถึงว่าข้าจะต้อง ส่งเจ้าด้วยมือข้า เมียรักของข้า เจ้าไปเจอเกาถังปิงหรือยัง
ยังเลย เกาถังปิ่งผู้นี้ไม่ธรรมดา ถ้าเตรียมตัวให้ดี คงถามไม่ได้อะไร
มีแนวทางอะไรไหม
ยังมีคนอยู่เบื้องหลัง
ทำไมจึงพูดเช่นนี้
ยังจำกู่เจิ้งได้หรือไม่
ได้อยู่แล้ว
ถ้าจูหลงคืออินจี ข้าก็จะไม่สงสัย แต่ดันกลับเป็นเกาถังปิ่ง คิดใช้เส้นทางเบาะแสของกู่เจิ้ง น่าจะเป็นกองควบคุมข่าวไม่มีทางเป็นกองวิเคราะห์ข่าว ตามหลักแล้วเกาถังปิ่งไม่มีทางรู้ตัวตนของกู่เจิ้ง ส่วนกู่เจิ้ง ไม่มีทางรับคำสั่งของกองวิเคราะห์ข่าว
เจ้าสงสัยว่า อินจีร่วมมือกับเกาถังปิ่ง
ไม่ แต่เป็นหัวหน้าเฟิง
ไม่มีเหตุผล ถ้าหากหัวหน้าเฝิงเป็นสายลับ ของเฉาเว่ย เช่นนั้นข้า ตีเย่ ก็ถูกเปิดโปงนานแล้วเป็นไปไม่ได้
เขาไม่ใช่สายลับเว้ยแต่ว่าเขาต้องมีปัญหาแน่
หมายความว่ายังไง
ก่อนหน้านี้หัวหน้าเฟิงไม่อยู่ในขอบข่ายที่ข้าสอบสวนตั้งแต่ที่เขาเข้าใกล้แม่ทัพหลี่เหยียนก็เริ่มน่าสงสัย
แย่งชิงอำนาจ กับคบคิดศัตรู สองอย่างนี้แตกต่างกัน
เฟิงอิงผู้นี้ทะเยอทะยานมากเพื่อให้ตัวเองได้ตำแหน่งไม่เลือกวิธีการหรอก เขาอาจรู้ตัวตนจูหลงอยู่แล้วก็ได้แต่กลับปล่อยไป ใช้การมีตัวตนของจูหลงปูทางสร้างอำนาจให้ตนถึงขั้นที่อาจจะเลือกได้ว่าจะเปิดเผยความลับของหน่วยไหม
เจ้าหมายความว่า หัวหน้าเฟิง ไม่ใช่สายลับเว้ย แต่กลับใช้สายลับเว้ย แลกเปลี่ยนกับเฉาเว่ย
ใช่
ถึงนิสัยเขาจะมีปัญหา แต่การสันนิษฐานของเจ้าก็ต้องมีหลักฐาน
ข้ามีหลักฐาน
อะไรล่ะ
หลังกวาดล้างลัทธิห้าเซียนหลักฐานที่เราได้มา หนังสือแต่งตั้งหวงอี้ให้เป็นแม่ทัพผิงหนาน ใครเป็นคนเขียน
กัวหายร่างหนังสือแต่งตั้ง เฉารุ่ยฮ่องเต้เว่ย ลงลายพระหัตถ์
เช่นนั้นก็ถูกแล้ว ลายมือของกัวหายข้าเคยเห็นบนโต๊ะทำงานของเฟิงอิง
เซียวเหอมีเรื่องอะไร
หัวหน้าเฟิง มีรายงานจากด่านหยางผิงให้ตรวจสอบพ่อค้ากลุ่มหนึ่ง คนของกองทัพรออยู่กองสันติบาลแล้ว
พ่อค้าอะไร
บอกว่าได้รับอนุญาตจากหน่วยมาขายใบชาและเกลือกกสู่ที่ชายแดน
อ๋อเรื่องนี้ข้าได้รับแจ้งแล้วจะไปหาซุนลิ่งและตรวจสอบกับเขา
ขอรับ
ตอนนี้ฮ่องเต้เว่ยและรัชทายาท
เจ้าลองคิดให้ดี แผ่นแกะสลักคำของเจ้าตกอยู่ในมือของเกาถังปิงนี่อธิบายได้ดีที่สุดแล้วยิ่งง่ายก็ยิ่งปลอดภัยเฟิงอิงคือคนเก่าแก่ เขาทำเรื่องนี้ได้สบายอยู่แล้ว
ใช่ มีจุดน่าสงสัย เซี่ยวเหอ นี่เป็นการสันนิษฐานของเจ้า แต่ว่า แรงจูงใจของหัวหน้าเฝิงยังไม่ชัดเจน
เพื่ออำนาจและผลงานส่วนตัว ร่วมมือกับเฉาเว่ยอย่างลับๆสละชีวิตแนวหน้าของหน่วยข่าวกรองขจัดผู้คิดต่างเพื่อให้ได้เลื่อนขั้น
เซี่ยวเหอ ก่อนจะหาหลักฐานได้แน่นหนา อย่าให้ผู้ใดรู้แล้วก็อย่าไปพูดกับคนอื่นด้วย
จือหมิงจงรักภักดีต่อข้า
ข้าไม่ได้หมายถึงจือหมิง
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ